แต่งตัวจนต้องเหลียวหลังนะฮะนะครับแล้วคนต้องหันมองเหลียวหลังนะครับใครที่ยังไม่สวยนะครับกลับไปบ้านไปแต่งตัวใหม่ครับยังมีเวลานะครับอ่า อ่าคนนี้สวยคนนี้สวยโอ้โหนะครับสีชมพูใช่ไหมสีชมพู สีสีฟ้านะครับสีฟ้ากับสีชมพูโอ้โหดูจาก เรี่ยวแรงแล้วมันต่างกันเลยนะฮะมันลุกต่างกันเลยนะครับสีชมพูเฉือนชนะสีฟ้าไปอย่างเฉียดฉิวเหมือนกันนะครับ ต่อไปจะเป็นเรือพายชักเย่อนะครับอ่ากีฬาพื้นบ้านของเราเดี๋ยวจะได้เห็นนะครับว่าในสภาพที่น้ำไหลด้วยนะเนี่ยนะครับสภาพน้ำไหลด้วยนะฮะเดี๋ยวได้สนุกเดี๋ยวได้สนุก หมวกผ้ามาเลของนี้นี่อะไรนะ ของนิชาครับนิชาบอกว่าหมวกผ้ามาเลหายไปใครเจอนะครับเอามาคืนที่กองอำนวยการได้เลยนะฮะเดี๋ยวนิชาจะมารับที่ผมนี่แหละนะครับหมวกผ้ามาเลนะฮะเป็นของรักของนิชาเลยนะฮะนะครับใครเจอก็เอามาคืนที่กองอำนวยการนะฮะ
หน้าหนาวนอนเฝ้า บ่อน นาดอน
นะครับอีกคู่นะครับต่อไปจะเป็นการแข่งชักเย่อนะครับเรือพายชักเย่อนะ
ยอดมาละกัน ไม่เคยลำบากเรื่องปากเรื่องของมาตามลำคลอง ชมเ
นะครับเดี๋ยวได้รู้กันครับว่าเรือชักเย่อสองฝีพายใช่ไหมฮะ สองฝีพายนะครับสองฝีพายชักเย่อสองฝีพายเดี๋ยวทีมไหนกับทีมไหนจะลงชิงกันนะครับ กีฬาทุกประเภทนะครับมีถ้วยรางวัลให้หมดนะครับนะถ้วยรางวัลทุกประเภทนะครับนักกีฬาทุกคนนะฮะเตรียมตัวเลยนะรางวัลนะครับรางวัลแน่นอน นะครับกีฬาชักเย่อชายนะครับคู่แรกนะครับเป็นสำนักงานเขตประเวศกับสีชมพูนะฮะดูที่ว่าสำนักงานเขตประเวศจะส่งใครลงนะครับมาดามน้อยจะส่งใครลงมานะครับสีชมพูจะส่งใครลงมานะครับ อัดฉีดกันคนละเท่าไหร่เดี๋ยวรู้กันนะครับเดี๋ยวรู้กันวันนี้นะครับชักเย่อนะครับน้ำไหลด้วยนะน้ำไหลด้วยใครอยู่ร่องน้ำไหลนะครับ
เมื่อครั้งนักนางเมาละจำได้ไหมเราก็ หัวทะเล
นักกีฬาเราก็เพิ่งจะหายใจมาสักครู่นี้เองนะ มาลงแข่งนักกีฬาลงแข่งกีฬาชักเย่อแล้วเดี๋ยวเรารู้กันนะครับมาดามน้อยจะไม่ยอมนะครับจะไม่ให้ป่วยไม่ใช่วันนี้ต้องลงทุนให้ได้อัดฉีดเต็มที่ครับอัดฉีดเต็มที่
เอาจนได้ตายเบาละพันกัน เคยนำนางฟังเสียง เสียงดังเข้าหูยามลมพัด เมาผู้ละธนูใบลานเสียงดัง นั่นละมีมนต์มีเสน่ห์เอาเดินเดินเดินได้เดินเดินเดินเอาเดินเดินเดินได้เดิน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 
ครับวันนี้ก็มีบรรดานักการเมืองท้องถิ่นนะครับก็ เกียรติมาร่วมงานด้วยนะครับมีท่านสสประสิทธิ์กับทีมงานแล้วก็ โอ้โหน้ำมันแรงจริงๆครับคนเดินบอกเอาหน่อยนักกีฬาบอกกูจะไม่ไหวแล้ว ชมพูอยู่เหนือน้ำสีฟ้าอยู่ใต้น้ำนะครับไม่มีใครยอมใครจริงๆนะครับไม่มีใครยอมใครจริงๆครับ เอาละครับเอาละครับเอาละต่อไปต่อไปสี สีฟ้าแดงสีฟ้าแดงสีชมพูไม่ยอม สีชมพูไม่ยอมสีชมพูไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม สุดท้ายก็ต้องยอมนะครับต้องยอมนะครับแพ้สายน้ำไปนะ ที่อยู่ปลายน้ำ แล้วฝ่ายยิ่งจบนะครับโอ้กูจะไม่ไหวอยู่แล้วมึงอะไรกูนักหนาเนี่ย กูจะไม่ไหวอยู่แล้วฝ่ายยิ่งจบเขาไปอยู่เหนือน้ำใครเราอยู่ใต้น้ำสายน้ำมันแรงนะครับ ระหว่างนี้นะใครที่มาชมงานนะครับสายตาฝ้าฟางอย่าไปตกใจสายตานะนี่จะเป็นสิ่งที่งานนะครับ ให้ความกรุณาพี่น้องชาวชุมชนเขตประเวศนะครับมาให้บริการตรวจวัดสายตาให้เลยนะครับให้คำปรึกษาเกี่ยวกับด้านสายตานะครับที่ในโดมในโดมตลอดทั้งวันนะครับมีขนมแจกฟรีด้วยนะครับ ก็เชิญมาใช้บริการกัน นักกีฬาชักเกยอร์ ของสำนักงานเขตประเวศครับที่ฝ่ายน้อยได้ไปซื้อโปรไว้ แล้วตามเขาอยู่ไหนครับ อ๋อประธานจัดงานซื้อโปรไว้เหรอ อ่ะสรุปคือสีชมพูอยู่เหนือน้ำไม่อยู่เลยนะครับฝ่ายยิ่งอยู่กันแล้วนะครับสีฟ้าอยู่ใต้น้ำเอาละนะลองดูอีกทีนึงฝ่ายแดงยังอยู่ไหม เอาละครับเอาละครับสีชมพูแดงสีฟ้าไม่ยอมสีชมพูแดงสีฟ้าไม่ยอมไม่ยอม สีชมพูแดง
มีหลายๆหน่วยงานนะครับทางช่องเจ็ดสีก็มาด้วยนะครับก็ต้องขออนุญาตนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่หลายๆหน่วยงานนะครับได้มาช่วยเหลือกันมาสนับสนุนโครงการเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและพัฒนาการท่องเที่ยวบุรีรมย์นั้นเป็นชุมชนที่สามารถที่จะท่องเที่ยวนะครับสามารถที่จะ ดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมในอนาคตนะครับเราจะเป็นเวนิสตะวันออกของกรุงเทพมหานครนะครับเราต้องมาช่วยกันร่วมมือกันไม่ใช่ว่าจะเป็นหน่วยงานของชุมชนอย่างเดียวเราในพื้นที่ของโรงเรียนสุเหร่าบางควายนะครับเป็นชุมชนพื้นที่ของชุมชนริมคลองประเวศฝั่งเหนือนะครับซึ่งเราก็จะมีการจัดงานประเพณีนะครับวันอนุรักษ์สายน้ำคลองประเวศบุรีรมย์นะครับประจำปีนะครับซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่ สี่แล้วนะครับเราจัดกันมาต่อเนื่องนะครับเป็นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวัตถุประสงค์ในการที่เราจัดงานนะครับเราก็จะมีการฟื้นฟูอนุรักษ์ด้านสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมวิถีถิ่นนะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็พัฒนาเรื่องของเศรษฐกิจชุมชนนะครับเพื่อที่จะให้เป็นกรุงเทพตะวันออกเป็นเวนิสตะวันออกนะครับของกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้เราก็ เป็นการจัด เวทีเสวนาด้วยนะครับมีการเปิดร้านค้านะครับของดีของชุมชนนะครับเพื่อให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชนนะครับมีการแข่งเรือแข่งขันประเพณีในวันนี้นะครับเพื่อที่จะให้เกิด แม่แบบในการที่เราจะพัฒนาสู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมมาเชียร์แล้วก็มาสนุกสนานกับ วันแห่งความสุขวันนี้นะครับวันอนุรักษ์สายน้ำคลองประเวศบุรีรมย์ครับขอบคุณครับ ของชุมชนริมคลองประเวศฝั่งเหนือแล้วนะครับ จะมีห้องรับรองนะครับ มีท่านสสประสิทธิ์มหามัดนะครับท่านก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ท่าน Silapachai นะครับบุญรายนะครับผู้แทนพรรคภูมิใจไทยท่านก็มาท่านสิบเอกธีรศักดิ์ทองทศนะครับหัวหน้าสถาบันการเงินออมสินภาคสองนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เชิญพี่น้องนะครับมา ตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจับรางวัลนะครับแล้วก็เราก็จะเชิญท่านผอ.นะครับเพื่อที่จะมานะครับเหลืออีกคู่เดียวนะครับ
แล้วก็จะได้ช่วยคือนอกจากเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่เราได้ก็คือด้วย ลดค่าใช้จ่ายไปค่อนข้างเยอะ ก็เกี่ยวกับรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วเราก็อันนี้เป็นของนักศึกษานะคะ
อ้าวเดี๋ยวเราจะเลือกรางวัลไว้ก่อนเลยนะครับเอาสามรางวัลก่อนเนาะเอาอันใหญ่ก่อนดีกว่าไหมทุกคนจะได้มีสิทธิ์เหมือนกันเออถ้าอันเล็กก่อนเนี่ยเดี๋ยวบอกว่าเฮ้ยทุกคนก็ไม่มีสิทธิ์เรา อาจจะเอารางวัลใหญ่เลยดีไหมอ่ามีรางวัลใหญ่เป็นพัดลม นะ อ่าอ่าเตาแก๊สอันนี้ไป นะเดี๋ยวช่วงบ่ายได้เตาแก๊สนะครับ
อันนี้ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย สามถุงร้อย
นะครับอ่านะครับมีสามอย่างเอาอีกสักอย่างหนึ่งอ่าเอาลองดูนะครับอันนี้ก็ได้เครื่องปิ้งนะครับอ่าสามอย่างสามอ้าวเดี๋ยวเราจะเลือกรางวัลไว้ก่อนเลยนะครับเอาสามรางวัลก่อนเนาะเอาอันใหญ่ก่อนดีกว่าไหมทุกคนจะได้มีสิทธิ์เหมือนกันเออถ้าอันเล็กก่อนเนี่ยเดี๋ยวบอกว่าเฮ้ยทุกคนก็ไม่มีสิทธิ์เรา
ทางชุมชนริมคลองประเวศฝั่งเหนือนะครับก็ได้ สิ่งแวดล้อมนะครับของริมคลองประเวศฝั่งเหนือ
อาจจะเอารางวัลใหญ่เลยดีไหมอ่ามีรางวัลใหญ่เป็นพัดลม นะ อ่าอ่าเตาแก๊สอันนี้ไป นะเดี๋ยวช่วงบ่ายได้เตาแก๊สนะครับ
อันนี้ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย สามถุงร้อย
นะครับอ่านะครับมีสามอย่างเอาอีกสักอย่างหนึ่งอ่าเอาลองดูนะครับอันนี้ก็ได้เครื่องปิ้งนะครับอ่าสามอย่างสาม
ทางชุมชนริมคลองประเวศฝั่งเหนือนะครับก็ได้ สิ่งแวดล้อมนะครับของริมคลองประเวศฝั่งเหนือนี้ วัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมส่งเสริมท่องเที่ยววิถีพัฒนาสู่กรุงเทพเวนิสตะวันออกนะครับ ทุกท่านต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกภาคส่วนเป็นป่าในกรุงนะครับ อ่าได้ป่าในกรุงมีอะไรจะทักทายสักหน่อยไหมครับ อ่ะทักทายหน่อยนะครับ
มีแค่วันจันทร์แค่วันเดียวเองค่ะ ในฝั่งก็จะมีจุดไฮไลท์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสกายวอล์กสองร้อย เมตรนะคะ แล้วก็หอชมป่าสูงถึง ยี่สิบสาม เมตรด้วยกันค่ะ ก็มาเที่ยวป่าในกรุงได้นะคะ
ขอบพระคุณป่าในกรุงมากนะครับ เป็นจุดไฮไลท์มากนะครับของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งป่าในกรุง อีกสักครู่นะครับก็จะมีการจับรางวัลนะครับ ที่ทุกท่านเข้าร่วม ในในงานในวันนี้นะครับท่าน ครับผม อ่ะวันนี้ใครได้ลงทะเบียนนะครับก็เตรียมเตรียมตัวฟังนะครับว่า ใครจะได้รับรางวัลนะครับ เอาเชิญเชิญพิธีกรบนเวทีต่อครับผม ครับผม
ฮัลโหลก็ เดี๋ยวเราจับสามชุดแรกนะครับออเดอร์ก่อนนะครับในวันนี้แต่ของ
ลงไว้เป็นอย่างสูงนะครับ ครับอ่ะ
ขอเสียงหน่อยนะใครพร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยัง อ่า
ขอเสียงหน่อยแล้ว โอเคใช้ได้
ครับผม
เอาครับเรียนเชิญผู้ช่วยจับครับรางวัลแรกเป็นพัดลมจากกรุงเทพมหานครครับการชุมชนในคลอง
เจ็ดห้านะครับ
เอามาแล้วครับปีเจ็ดสิบห้าเร็ว
ปีเจ็ดสิบห้าโอ้โห
อันละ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 
เติมเติม
ขึ้นบนเวทีเลยครับขึ้นบนเวทีเลยครับ
หนึ่ง สอง สามไม่ต้องนับนะครับมาแล้วนะครับโอ้โห
สามเอาครับเดี๋ยวช่องเจ็ดมาแล้วครับช่องเจ็ดเดี๋ยวรับตรงนี้นะครับจากผู้ช่วยครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดี เดี๋ยวขอเช็คบัตรก่อนนะครับขอเช็คบัตรก่อนครับ
อ่าเรียกมาก่อน
บี
ปี
เจ็ดสิบแปดได้เจ็ดสิบห้า
เจ็ดเอ้ย
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีขอเรียนเชิญผู้ช่วยมอบรางวัลชิ้นแรกครับขอเสียงปรบมือด้วย
เจ็ดสิบห้า ครับ
เรียนเชิญท่านกล่าวครับเรียนเชิญ
ขอขอบคุณบริษัทเป็นของท่านใด ในวันนี้
สีฟ้า
ฟ้าอีกแล้ว
สีฟ้าอีกแล้ว
ฟ้าอีก
อะไรใครลูกใครวิ่งชนๆเนี่ย
อ่า
ไหนดูก่อนเออะไร โอ้อันนี้บัตรเอ
บัตรเอ
เอยี่สิบสามครับโอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับเยาวชนด้วย
เอ เอสามถูกต้องมาก
ของกล้องด้วยลูกของกล้องด้วย
ครับ ครับขอขอบคุณมาก
รางวัลชิ้นที่สองอันนี้รอบแรกนะครับเดี๋ยวเราหลังจากแข่งเรือเรามีเป็นชุดใหญ่เลยนะครับอ้าวมาแล้ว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 มาแล้ว
นับหนึ่งถึงสาม
หนึ่ง
สอง
ขอเสียงครับ
ขอขอบคุณบริษัทกรุงเทพธนาคม
เจ้าภาพนะครับก็อยากจะมีการแสดงครับ นำเสนอกับท่านผู้ปกครองและ ครับผมขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือให้นักเรียนนะครับนักเรียนอย่าเพิ่งไปไหนถ่ายรูปกับนักเรียนแล้วก็เชิญเชิญทุกท่านนะครับร่วมถ่ายรูปก็จะเป็นการแสดง ลิเกฮูลูนะครับ เป็นพิธีเปิดนะครับ และในวันนี้นะครับกิจกรรมเสวนาโครงการวันอนุรักษ์
หย่อนใจและอื่นๆอีกมากมายทุกวันนี้มีการค้าขายแต่จากวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปของคนไทยให้คูคลองหมดความสำคัญลงไปการใช้น้ำจาก มากขึ้นอีกทั้งพื้นที่ยังมีการปลูกสร้างบ้าน
ดรแตงอ่อนมั่นใจตน ผู้ช่วยรองศาสตราจารย์ประจำหลักสูตรการจัดการสิ่งแวดล้อม สถาบันบัณฑิตคณะบริหารศาสตร์ ผู้แทนพรรคภูมิใจไทยเขตประเวศนาย Silapachai Boonrai สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตประเวศนายธนวัฒน์เชิดชูกิจกุล อิหม่ามประจำมัสยิด
ปล่อยเลยพอปล่อยเลย
รถกอไก่นะครับรถไทยนะครับกอไก่
วันนี้ผมศิลปชัยนะครับพาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่มาสนับสนุนนะแล้วก็ตอนนี้มีดนตรีบรรเลงแล้วที่เวที
งานอนุรักษ์สายน้ำคลองประเวศบุรีรมย์นะครับ ที่ คลองประเวศฝั่งเหนือนะครับชุมชนคลองประเวศฝั่งเหนือครั้งนี้นะครับ
เดี๋ยวเราดูดูเรือเสร็จแล้วไปดูดนตรีแล้วก็จับฉลาก
ก็มีสาวๆนะครับ
นะครับจับฉลากอีกโอ้โหใครที่
มีชาวชุมชนนะครับเข้ามาร่วมงานจำนวนมากมาย ก็มีกิจกรรมเรื่องการแข่งเรือนะครับ
ยังอยู่นะครับก็มีโอกาสที่จะได้รางวัล
ก็ มีการแข่งเรือแล้วก็กิจกรรมในชุมชนมากมายนะครับ
นะครับรางวัลเรามีเยอะเลยทีเดียว
ก็หวังว่ากิจกรรมลักษณะนี้นะครับหน่วยราชการนะครับแล้วก็ทุกองค์กรภาคเอกชนก็คงจะสนับสนุนให้กิจกรรมแห่งนี้นะครับ
มีเรือเร็ว วิ่งโชว์ให้ชมด้วย นะครับโอ้โหคลองสวยน้ำใส นะครับคลองเรานี่คลองประเวศบุรีรมย์นะครับเราก็
มีต่อต่อไปทุกปีนะครับครับขอบพระคุณมากครับ
จะอนุรักษ์ชวาอย่าให้มีขยะ นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคัดคัดแยกขยะ นะครับคัดแยกขยะก็เราก็ต้องทำกันนะครับทุกชุมชน นะครับแล้วก็ตอนนี้พี่น้องเรากำลังรอ รอชมเรือครับเรือ
ก็เดี๋ยวรอมีฝีพาย
ครับเดี๋ยวเราจะแข่ง ชิงที่สามนะครับประเภทหญิง
ครับ วันนี้นะครับผมศิลปชัยนะครับ มาอยู่ที่นะครับชุมชนประเวศฝั่งเหนือนะครับ
ทดสอบทดสอบอ่านะครับหลังจากติดขัดข้องไปนะฮะนะครับ ตอนนี้เสียงมาแล้วนะครับ
ก็เป็นงานอนุรักษ์สายน้ำ
ก็เป็นอันว่า
นะครับ ริมคลองประเวศฝั่งเหนือนะครับ
ตกลงเสมอกันใช่ไหมครับ
ก็ขอแนะนำให้ท่านรู้จักกับ
เสมอกันไหม
ท่านสมานโตหัวป่าประธานชุมชนนะครับ
อ๋อจับฉลากเอานะ
ท่านประธานครับกิจกรรมในวันนี้แล้วก็วัตถุประสงค์กิจกรรมในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อนะครับสรุปคือ เสมอกันให้จับฉลากกันแล้วครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่าเป่ายิงฉุบครับใครชนะได้ที่สามนะครับอ่าเป่ายิงฉุบกันนะครับอย่าขี้โกงนะครับเป่ายิงฉุบเป่าพร้อมๆกันด้วยนะฮะ
กิจกรรมวันนี้นะครับเรามีกิจกรรมการแข่งขันเรือพายประเพณีนะครับในช่วงเช้า นะครับแล้วก็มีการแข่งขันเรือสนุกนะครับก็เป็นเรือหัวใบท้ายบอร์ดเป็นเรือชักกระเยอะนะครับซึ่งช่วงเช้าก็ได้มีการแข่งขันไปไปแล้วนะครับในส่วนของหลังจากนั้นเรามีการเสวนาเรื่องของการอนุรักษ์คูคลองเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมวิถีถิ่นชุมชนย่านคลองประเวศบุรีรมย์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว
เป่าพร้อมๆกันด้วยนะครับแข่งเรือมีเป่ายิงฉุบด้วย นะครับสรุปก็คือ เขตประเวศกับชมพูนะครับอ่าครับบอกให้เป่ายิงฉุบกันนะครับใครชนะได้ที่สาม
วิถีถิ่นชุมชน ในส่วนของกรุงเทพตะวันออกให้เป็นเวนิสตะวันออกนะครับวันนี้
เนาะ เรากันเองทั้งนั้นครับพี่น้องกันนะครับพี่น้องเขตประเวศด้วยกัน
กิจกรรมก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับอาจจะมีอุปสรรคเล็กน้อยนะครับวันนี้มีฝนฟ้าตกเป็นใจให้เรานะครับ
นะครับมีอะไรก็คุยกันได้นะครับ ปีนี้ที่สามในปีหน้าสลับกันได้นะ
อีกบรรยากาศหนึ่งก็มีความสนุกสนานมีความครื้นเครงชวนเสเฮฮานะครับเป็นการร่วมมือกันของชุมชนในพื้นที่เขตประเวศ
ต่อไปนะครับเป็นชิงที่หนึ่งครับระหว่างสีฟ้ากับสีน้ำเงิน ชักเกยอร์หญิงครับนักกีฬาเตรียมตัวเลยฮะ
สี่สิบห้าชุมชน นะครับหน่วยงาน ทั้งรัฐและเอกชนนะครับมาช่วยกันอุดหนุนในการที่จะส่งเสริมเศรษฐกิจวิถีถิ่นชุมชนนะครับก่อให้เกิดรายได้
สีฟ้ากับสีน้ำเงินครับชิงที่หนึ่งกีฬาชักเย่อหญิง
ก่อให้เกิดการท่องเที่ยววิถีถิ่นชุมชนในวันนี้
นะครับนักกีฬาเตรียมตัวเลยนะครับนักกีฬาเตรียมตัว
นะครับก็เรียนเชิญนะครับ ต่อไปถ้าเรามีการท่องเที่ยวเรื่องของการล่องเรือ
นะ ตอนนี้สายฝนเป็นสักขีพยาน
ประเพณีวิถีถิ่นชุมชนเราจะประชาสัมพันธ์กัน
ฟ้ากับน้ำเงินครับสีฟ้ากับสีน้ำเงินนักกีฬาเตรียมตัวเลยครับประจำที่ส่งสัญญาณผมด้วยผมมองไม่เห็นจริงๆคนมันเยอะ
ในโอกาสต่อไปขอบคุณครับ
โอ้โหเขตประเวศอาศัยแรงดีครับไม่ยอมครับไม่กลัวสายน้ำด้วยเขตประเวศไม่ยอมโอ้โหยังมีอีกมีอีกมีอีกลูกเพื่อนยังจะแกล้งเพื่อนพ่ออีกเอาอีกเอาเอาเร็วเอาเร็วเอาเอาเอาเขตประเวศไม่ยอมไม่ยอมครับไม่ยอมเอาแล้วใครจะชนะใครจะชนะใครจะได้ที่หนึ่งใครจะชนะใครจะได้ที่หนึ่งเขตประเวศเริ่มดึงแล้วครับดึงแล้วครับสีน้ำเงินไม่ยอมครับไม่ยอมไม่ยอมจ้วงเอาจ้วงเอาจ้วงเอาสงสัยสงสัยสงสัยซะแล้วสงสัยซะแล้วสงสัยซะแล้วลูกเพื่อนกับเพื่อนพ่อสามัคคีกันไปชนะเรียกอยู่ไหนครับเพื่อนพ่อแย่แล้วนะฮะโดนลูกเพื่อนแกล้ง
ประเวศประเวศสีฟ้าหนีประเวศไล่พี่ประเวศไล่พี่ประเวศไล่พี่สีฟ้าหนีประเวศไล่พี่สีฟ้าหนีโอ้โหชุดนี้คู่ที่ใกล้เคียงและแล้วสีฟ้าเอาไปกินตะบอยสวยงามทีเดียวครับป้าคู่ที่สูสีทีเดียวครับสำหรับชิงที่สามครับ
เป็นเต้นน่ากลัวขนาดไหน ว่าชิน แพ้จนชินแล้วไม่เป็นไรครับนักกีฬากีฬามี
หุยเล่หุยนะครับโอ้โห มาหัวทิ่มมาเลยเอาแล้ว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 เอายังไงยังไงเอาแล้วนะมาแล้วแล้วแล้ว โอ้โหเจ็บเจ็บที่สุดคือใครผมไม่ทราบครับอาจารย์วิรัตน์และก็ คณะครูสามท่านนะครับเป็นกรรมการและเป็นสักขีพยานการตัดสินนะครับผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะรายชื่อเดี๋ยวจะส่งไปบนเวทีทีเดียวเลยนะครับ
ธงเลยครับธงชัยลงเลยครับสีน้ำเงินสีฟ้ากับประเวศเอาละครับประเวศอยู่ซ้ายมือสีฟ้าอยู่ขวามือเอาละครับสีน้ำเงินสีฟ้ากับสีประเวศประเวศสีฟ้าสีฟ้าประเวศสีฟ้าสูสีคู่ที่ใครก็ได้ใครก็ได้จับเอาจับเอาหนึ่งสองเร็วสูสีสูสีประเวศสีฟ้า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 แล้วประเวศเข้าเส้นชัย
โอ้ สุดคลาสสิกทีเดียว
นี่มาจากสี่สิบไร่นะครับบ้านบึง นะครับส่งเข้าประกวดนะครับปากหลักด้วยโหทีมงานนี้จริงๆก็อยู่กับคลองปากหลักอยู่แล้วนะครับยกเว้นมานิด
เอามาแล้วครับซ้ายมือครับ เอ สามสิบสองครับ รับข้างล่างเลยนะครับ
ว่าเอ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  เอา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  อ่ะอ่ะ โอ้โอ้โอ้ แตกแตก แต่ขณะนี้อีกห้าสิบคะแนน คณะกรรมการ อ่าเดี๋ยวดูกันนะครับ เอ๊ะ อ่ะ พรุ่งนี้วันอาทิตย์อ่ะ อ่าได้พักผ่อนอ่ะ อ่ะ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  เอาใบเดียวนะครับเราเอาใบเดียวเพราะนั้นรางวัลชนะเลิศ ประกวดกองเชียร์ อันดับหนึ่ง นะครับ ทัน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 วันอนุรักษ์สายน้ำคลองประเวศบุรีรมย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ชุมชนริมคลองประเวศฝั่งเหนือ ได้แก่ สี ฟ้า อ่า ปรบมือนะครับก็เป็นที่น่าต้องขอขอบคุณนะมอบนะครับอ่า อ่าช่วยกันจับอ่าทุกท่านมายืนเป็น background นะครับอ่า นะครับอ่าถ่ายรูปอ่าประธาน อ่าเดี๋ยว เรามาถ่ายรูปกันหน่อย โอ้โหมือไม้สั่นเลย จับแค่นี้มือไม้สั่นเลยอ่ะ
ว่าจริงๆชุดนี้เป็นชุดที่เบาๆนะคะใส่อยู่บ้านร้อยมาลัยค่ะ แล้วก็เห็นหนังบุพเพสันนิวาสนะคะสองใช่ไหมคะกำลังออกเป็นที่อินเทรนด์มากๆเลยแบบทะลุแบบสองล้านบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแต่งตัวเป็นแม่เกสรออกมาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับอ่ะท่านสก ท่านรอบหนึ่งพร้อมๆกัน เลยนะครับ นะครับหลังจากนี้เย้
เอาใหม่ครับไม่ดังเลยครับเอาใหม่ครับ
ครับเอาใหม่
หนึ่งสองสามแล้วเฮครับหนึ่ง